วันนี้เราอยู่กันเป็นหมู่บ้านนะคะ
เราขายเป็น่แล้วค่ะ
นี
เราขายบ้านแล้วค่ะ
ขายบ้านละตีแกม
ก็เลยมาอยู่น้ำกันสี่คนแล้วพี่น้อง เพราะว่ายังไงก็ได้ไปหากันอยู่ดีก็เลย เต็นท์ลีโอสแตมเต็นท์ใหญ่นะคะ ก็เลย
อะไรนะคะ
ก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้
มอแหม่อยู่สองคนแล้วมันเหงาบ่มีอย่าง
มันเหงา เออ ใครบอก พวกฉันไม่ได้เหงาเธอนะอยากมาอยู่กับพวกฉัน
ฉันเหงา
นี่ อันนี้พอจอยนะคะ พี่น้อง
จะเริ่มผ่าสีดำอยู่ออฟฟิศมาได้เด้อัใส่รถบ้านมาก็ได้
พูดกับ คร บพ่อ ครับนี่ ปักกับปักพอจอยเด้อพี่น้อง นี่วันนี้อยู่ด้วยกันสี่คนนะคะ
แม่อย่าเฮ็ดเขาแห้งหลาย อย่าจับอย่าบ่ายเขาแห้งหลายแม่ พี่น้องเอ้ยมารุ่นเด้อ เก้าอี้สิหักบ่
ขอบคุณพี่นกไอแลนด์นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอบคุณพี่นกไอแลนด์นะครับ
พี่นกไอซ์แลนด์นะครับ ที่เอ็นดูพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาลัยให้บอสบิ๊กให้ทีมเบื้องหลังแล้วก็น้องๆเวลาเดินทางทุกวันนะครับ
ขอบคุณครับ
ใครมีทุกงานเนี่ยพี่นกก็เลี้ยงทุกมื้อทุกมื้อขอบคุณหลายๆครับ ผมแต่จะออกงานมา พี่นกเลี้ยงดีๆขอบคุณหลายๆครับพี่นกเดี๋ยวมื้อแรงนะครับ ไปมอบทิปให้บอสด้วยนะครับพี่นกฝากมาขอบคุณอีกครั้งนะครับ พี่สาวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขึ้นมาอย่างเขาว่าให้ขึ้นมาเด็กน้อยมันนี่แม่ คือเดือดแท้คือเดือดแท้เด็กน้อยบ้านไหนนี่ โอ้ เขาห้ามขึ้นมาเลยล่ะเขาให้แต่ศิลปินขึ้นมา นี่เห็นว่านี่ศิลปินเขาเอาจับมือนะครับอุ้ยศิลปิน อุ้ยนักร้องผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลเท่าโอโล มึงเตือนไปเลยนี่ เตือนไปเท่า โอ้ยเห็นว่านี่ศิลปินเห็นว่านี่ศิลปินค่ายโตเกียวต้องแบบนี้มูตัวมาพานรอโพดล่ะเมื่อบ้าน รอโพดเออนี่ของแท้นี่สุดยอดนี่สุดยอดเออ อีหยังอ่ะ อีหยังอ่ะ เออไป
มันผ่านมาผ่านตืม
หนามันกูก็เลยตบแป้ง
ตบแบบที่ส้นสิหนู ฟางแก้มละกระดังละกระข้าง
บัว เข้าไปอย่าใส่แป้งเขาหลายมันแพง
โอ้
กูก็เลยตบตาตาครับมองปาก
โอ้ กูเมื่อยเด้ ลูกขึ้นโกบักพร้าวมือนี่ นี่
นั่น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 
นี่ยัง
ที่แตกเข้าไปหลายมันเนี่ยมันด้วนน่ะ
เอาบ่แซ่บเลยบ่กินบ่กินบ่กินบ่
บ่
เอากินแน่
บอกแล้วอย่าไปหากินแต่ของแนวอ้วนๆบอกให้กินหมูย่อหมูย่อไม่มีหนัง149 บาทมีหนัง159 บาทไม่อ้วน
หมูย่ออยู่ไหน
หมูย่อนี่มีทักแชทเข้ามาในหาข่อยเลยนี่
หมูย่อมีหมูมีแต่แป้งนะ
โบมันจะมีแต่แป้งได้ทางไหนหมู100%หมุนเด้อเฮ้ยไม่เคยกินละสิ
หมู100%นอกนั้นแป้งหมด
หมู100%ดอกมันแป้งโอ้ยมาศูนย์แถวเนาะ กดสั่งไปนี่ไปหาสั่งเด้อนี่ทักแชท ทักแชทกีตาร์โตเกียวมิวสิกเด้อไปทักแชทโตเกียวไอ้กีตาร์โตเกียวมิวสิกเด้อ
ต้องลองเบิ่งแล้วแหละทางสั่นน่ะ
เออ
ห้ามพลาดนะครับผม
เอ้ย
พลาดโลด
อุ้ย
พลาดโลด
ห่วย
ขอบคุณบ้านฮักน้องปิงปองนะคะ เลี้ยงดีเวอร์ นี่
เรียนมายืนยันนะนี่ว่าอยู่ม.3
ขอบคุณนะคะนี่
ร้านก็ที่บาปไม่ได้เที่ยวบอก
นี่เลิศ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 
แบบเดี๋ยวกระเป๋าข้าวเดี๋ยว เห็นงานแล้วบอกเครียดเจอ
นี่
อุ้ยอะไรนี่จากไหนนี่
จากไหนก็พูดสิ
จากไหนอ่ะ
จากบ้านฮักปิงปองค่ะ
ขอขอบพระคุณบ้านทางน้องปิงปองมากๆนะครับจริงๆแล้ววันนี้มานั่งกินอะไรนะจิ้มจุ่มใช่ไหมจริงๆมันจะอรรถรสมากกว่านั้นเลยถ้าน้องมีหมูยออุบลแบบ สูตรแบบของแท้100%อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมูแบบล้วนๆหมูต้องเรียกเลยว่า100%นะพี่บอกเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะน้องๆนะอย่าลืมหมูยอนะหมูยออุบลพี่บอกเลยว่า ถ้าจะ กินอยู่ไหนก็อร่อยไหม
พี่ตาจ่ายเนาะพี่ติ๊กนั่งหัวโต๊ะ
พี่ตาจ่ายเหรอสรุปพี่จ่ายนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะแป๊บนึง
น้องๆคิดเงินนะจ้า
ครับคิดตังค์นะครับ
จักบาท
มีคนลายอยู่บ่
ทั้งเบิร์ด 2,500 บาทครับผม
เอาคิดว่าผู้ใดหน้าตาดีสุด เก็บกับผู้นั้นล่ะ
ถ้างั้นวันนี้ทางร้านขอเลี้ยงนะครับผมก็เดี๋ยวกินฟรีเลยวันนี้กินฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวผมเป็นคนจ่ายนี่แหละผมเป็นคนจ่าย
แบบใด
แปลว่าอย่าง
จ่ายเองแม่ครับเอาอย่างอีกอะไปเอิญเอาเด้อครับผมกินฟรีแล้ววันนี้
แปลว่าอย่างนี้
เก็บกับผู้หน้าตาดีเอา
มึงมาเว่าใหม่มึงคิดดีๆคิดอีกรอบ
โอ้ย
สวัสดีครับทุกคนก็ อันนี้ชอปเปอร์มือหนึ่งถือโทรศัพท์ด้วยครับมือหนึ่งก็เลยยกไปในมือหนึ่งเพราะมีคนเมนมากนะครับว่าชอปเปอร์มักบ่ายมือเดียวบ่ายมือเดียวเพราะว่าอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับผม ก็ตอนนี้ชอปเปอร์อยู่ที่ตลาดนะครับผมตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตนะครับผมที่ชอปเปอร์สิมาเปิดร้านขายลูกชิ้นปิ้งนะครับผมเป็นลูกชิ้นปั้นสดนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงช็อปก็จะมาอัปเดตร้านอีกทีนึงนะครับว่า มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าอยู่ล็อกหน้าๆอยู่ครับแต่อยู่โซน B นะครับผมที่คร่าวๆก็คืออยู่โซน B เดี๋ยวผมจะทำคลิปแล้วก็บอกว่าแบบเผื่อใครอยากจะมาซื้ออยากจะมาอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็บอกตรงเลยครับว่าลูกชิ้นอร่อยมากๆแบบคือ ผมกินแล้วผมก็รู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยลูกชิ้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจากที่ตัวเองเป็นลูกค้าก็เลย มาทำเลยนะครับผมก็เลยมาทำเป็นเจ้าของเลย <laughs> นะครับผมก็ ฝากทุกคนนะครับมาอุดหนุนด้วยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าร้านอ่ะมันทำคนเดียวไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันปั้นสดเนาะมันต้องมีคนช่วยทำนะครับผมก็ ใครนะครับผมที่ว่างงานแล้วอยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้นะครับผมตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตนะครับผมถ้าใครว่างหรือแบบไม่มีงานทำหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่อายุ 18 ถึง 25 นะครับผมก็ ลองทักมาได้นะครับถ้าใครอยากจะมาตอนนี้กำลังหาพนักงาน1คนนะครับผม1คนผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้หรือเพศไหนก็ได้นะครับผมก็ถ้าใครอยากมาก็สามารถทัก ส่วนตัวชอปเปอร์มาได้เลยนะครับผมทักข้อความมาได้เลยนะครับ ตื่นเต้น <laughs> วันนี้ก็มาดูพื้นที่แล้วก็มาลงของบางอย่างนะครับไว้แต่ร้านจะเปิดจริงๆคือวันที่ 8 นะครับผมก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะมา ขายของช่วยชอปเปอร์นะครับผม ก็สามารถมาสมัครได้นะครับผม1อัตราเท่านั้นเพศชายหรือเพศหญิงหรือเพศไหนๆก็ได้นะครับผมอายุตั้งแต่ 18 ถึง 25 ปีนะครับสามารถทักมาได้หรือมากกว่านั้นก็ได้ลองทักมาดูนะครับผม